วันนี้จะมีคนทำกับข้าวให้กินค่ะ ไหนมาดูสิ แม่ครัวพร้อมหรือยังคะ เชฟพร้อมหรือยังคะ เชฟบะตึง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 ไหน มามาดูซิว่ามีอะไรบ้าง ยังยังยังไม่ปิดยังไม่ปิด เปิดร้านก่อนเปิดร้านมามาตั้งเตาให้มามาตั้งเตาให้ โอเค เอาอะไรดี มาม่าขอกินไก่หน่อยได้ไหมคะทำไก่ให้มาม่าหน่อย ไก่ทอด ไก่อยู่ไหน ไก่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  ไก่ไก่อยู่ไหน ไก่ไก่ ไก่ไก่ไก่ อันหนูอยากทำเมนูอะไรให้มาม่าแพะเหรอ ให้มากินแพะเหรออ่ะใส่จานให้มาม่าเลยเดี๋ยวมาม่ากิน เอ้ากระทะหล่นไหนมาม่าขอหน่อย อันไหนที่เชลอยากเอามาเป็นวัตถุดิบบ้าง โอ้ใครกินน้ำ โอ้ กินน้ำมะเขือเทศอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ ไหน ไหนเชลลองเทใส่แก้วสิ เอามะเขือเทศเทใส่แก้ว ใช่ใช่มะเขือเทศใส่ใส่แก้ว แล้วก็มาม่าก็กิน เชลกินยังไงลูกอ่ะไหนโชว์มาม่ากินยังไง กินอย่างนั้นเหรอ มันไม่ใช่นะมันไม่ใช่นะแบ่งมาม่าไหมมาม่ากินด้วย ไหนทำกับข้าวให้มาม่าหน่อย มาม่าขอข้าวโพด มาม่าขอข้าวโพด ขอข้าวโพดหน่อยค่ะ ขอข้าวโพดหน่อยค่ะ มาม่าจะหยิบข้าวโพดแล้วนะ อันนี้กะหล่ำปี ขอข้าวโพดด้วยค่ะ ข้าวโพดข้าวโพด ไม่ให้เหรอ ไม่ให้เหรอคะ ต้องทำกะหล่ำปีใช่ไหมอ่ะมาม่าทำกะหล่ำปี ขอไก่ด้วยได้ไหมเชอเชอหยิบไก่ให้มาม่าหน่อย หยิบไก่ให้มาม่าหน่อย ไก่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 ว้ายกะหล่ำปีมาม่าไปหมดแล้ว <laughs> มาม่าทำแล้วนะกะหล่ำปีวะอุ๊ย อุ๊ยหกหมดเลย ขอข้าวโพดหน่อยได้ไหมคะ เอาไปล้าง ไปล้างใช่ แต่เชอต้องใส่วัตถุดิบลงมาก่อน ใส่ข้าวโพด อ่ะ ข้าวโพด ชิมเหรอ อร่อยไหม ชิมเหรอ เขย่าเขย่าอ่า เอา มา มามาทำให้ อ่ะ ซด ซด กินว้ามไม่อร่อยเหรอ เอ้า ลงแล้ว เออเออ เออเออ มามาล้างให้ไหม มามาล้างข้าวโพด โอเคเอามาทำกับข้าวใหม่ได้ตั้งไฟแล้ว ทำกับข้าวเลย อ่ะเทใส่จาน ไม่ไหวไม่ไหวแล้วอ่ะเลิกเล่นดีกว่าวันนี้เลิกเล่นก่อนนะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบาย <laughs> โอเคโอเคโอเค